สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ สวัสดีชาวสองทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมและทั่วไปเท่านั้นนะ กล้องเหมือนไม่ค่อยชัดค่ะทุกคนแบบโอเค ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ มาดูกันเลยนะ ชาวธาตุไฟ ความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 2564 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟนะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ตัวเขาตัวคุณนะ โอ้อันนี้ก็คือพลังงานของชาวธาตุไฟขึ้นมาเลยนะคะ ดูมือนี่คือย้อมสีผมเองนะ <laughs> เลอะหน่อยนะคะ วันนี้มือไม่ค่อยสวยนะ โอเค ก็เป็นควีนถือไม้นะคะ ตัวคุณเองในช่วงนี้เหมือนไป โฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ คุณรู้สึกคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ คุณเจอกับใครที่คุณก็รู้สึกชอบเขามากๆอะนะ แต่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เขาทำตัวลับๆล่อๆหรือเปล่า ทำให้คุณรู้สึก ไม่ไว้วางใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ คุณรู้สึกว่าเขามีความลับอะไรกับคุณไหม อย่างนี้ด้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณไปโฟกัสเรื่องงานจริงๆนะคะ ในการลงทุนนะคะ หรือว่าในการที่จะไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองก็ได้นะ มาดูค่ะ คุณเจออะไรมาคะที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมา The Sun บางท่านบางคนไปเจอกับ คนที่เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง หรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หนึ่งเหรียญ คุณไปเจอคนที่ถูกใจมาหรือเปล่านะ หนึ่งเหรียญ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะคะ บางท่านบางคนก็คุยกับคนที่เด็กกว่านะคะ หรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้ ผู้ใหญ่นิสัยเด็กก็ได้นะ บางท่านบางคนก็แบบ คบกับคนไกลแบบนี้ค่ะ The Tower มีปัญหากันด้วยนะ เด็กดาบ คุณและเขาอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นะ ทำให้ มันความสัมพันธ์มันแย่มันไปต่อไม่ได้นะคะอาจจะมีเรื่องการมี ปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ น้องมองว่าทำให้ ความสัมพันธ์มันยากอะนะมันขึ้น5เหรียญแล้วก็ อาจจะมีการให้การรับที่ไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ด้วยนะ คนที่ให้ก็ให้ตลอดคนรับก็รับอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเสียใจผิดหวังนะคะเสียความรู้สึกกับคนคนนี้ด้วยนะคะที่ผ่านมานะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะช่วงนี้ความรักของคุณ เดทนะบางท่านบางคนก็คุยกับชาวต่างชาติไปเลยนะคนในเครื่องแบบก็ได้ทหารราชการตำรวจหรือว่าอยู่ในหน่วยงานสถานที่พยาบาลก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ถ้าไม่จบมันก็นิ่งกันไปเนาะช่วงนี้ อาจจะคุยกันบ้าง คุยกันบ้างแล้วก็นิ่งกันไปอีกนะคะถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่นิ่งก็มีเกณฑ์ที่จะนิ่งนะถ้านิ่งกันไปช่วงนี้เขาก็อาจจะติดต่อมาแหละนะคะมีการได้พูดได้คุยกันนะ ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าจริงๆนะคะขึ้น The Hermit Queen เหรียญตัวคุณเองคุณอาจจะรู้สึก อยู่ในใจแต่คุณไม่พูดออกมานะชาวธาตุไฟนะ คุณก็รู้สึกว่าโอเคฉันก็เพียบพร้อมเหมือนกันฉันก็มีดีเหมือนกันนะในเมื่อตัวเขาเองอะ เนาะตัวเขาเองอาจจะไม่พูดนะเลยทำให้คุณคิดมากแบบนี้นกมองว่าอย่างนั้นนะ คุณก็ไม่พูดเหมือนกันคุณก็เงียบนะคะ เขานิ่งคุณก็นิ่งค่ะช่วงนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ เดี๋ยวนกขอดูตัวเขาหน่อยสิ บางท่านบางคนอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันนะคะชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ชาว นั่นแหละ ชาวราศีกันนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ตัวเขายังไงบ้างKnight of Cup Knight of Cup คืออะไรคะ The Wheel of Fortune ตัวเขาอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะเขาก็อยากเจอคนที่ถูกใจนะคะคนที่แบบว่าสามารถที่จะอยู่กันยาวๆได้เลยเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาอาจจะ เหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครด้วยนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ น้องมองว่าตัวเขายังแบบ เรื่อยๆยัง ถามว่าอยากมีความรักที่ดีไหมอยากมีนะอาจจะรอเจอคนที่ใช่หรือว่า ในเรื่องของความรักอะเขาค่อนข้างที่จะใช้เวลานะคะ ใช้เวลาในการเลือกหรือตัดสินใจนะคะ เขาก็อยากเจอรักที่ดี อยากเจอคนที่ใช่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟคะ สามไม้ สองดาบ King of Cup คือน้องมองว่าเขาก็รักคุณนะคะ รู้สึกดีกับคุณอยู่ นะ สองดาบคือเหมือน คุณอาจจะต้องรอคอยเขานะคะ หมายถึงว่าคุยกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะห่างกันหรือไม่ห่างกันก็ตามนะ ระยะทางอะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเปิดใจเขานะ สองดาบ น้องมองว่าเขายังไม่ได้เปิดใจให้กับเรา ทั้งหมด นะคะ ทั้งๆที่เขาก็รู้สึกดีกับเรานะ เด็กถือไม้ค่ะ แปดถ้วย คือเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาก็ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ แต่เขาเป็นไปในรูปแบบที่ยังไม่ได้คาดหวังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูหน่อยว่าชาวธาตุไฟคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Hangman คุณก็คิดแหละนะคะ กับเรื่องนี้กับความสัมพันธ์นี้นะ คุณค่อนข้างคิดหนัก คิดวนคิดซ้ำ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ก็แบบ ไปไปกลับกลับเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ไม่นอนดูยังไม่นิ่ง ยังไม่มั่นคงนะคะ คือนกมองว่าตัวคุณค่อนข้างจริงจังกับเขาแหละนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยแหละที่แบบทำให้คุณรู้สึกคิดมากนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เก้าดาบ คุณก็คิดมากเหมือนกันนะ จะเอาไงต่อดีความสัมพันธ์นี้ ใจคุณก็ยังอยากที่จะสานต่อนะคะ เจ็ดไม้ แต่คุณก็รู้สึกว่า เหมือนกับคุณก็พยายามเนาะค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์ นั่นแหละอย่างที่นกบอกคือ มีการให้การรับที่ไม่ balance กันนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะแนวโน้มนะ สี่เหรียญอาจจะยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะ10ไม้ ยังไปต่อนะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังเรื่อยๆอยู่นะ ความสัมพันธ์เนี้ย นกมองจากหน้าไพ่นะคะ ยังมามาหายหายไปไปกลับกลับยังไม่ชัดเจนยังไม่มีสถานะนะคะ แต่ก็ยังได้ไปต่ออยู่ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะ คือยังดูคาดเดาอนาคตไม่ได้อะนะ คือนกว่าความสัมพันธ์นี้แนวโน้มคือยังได้ไปต่อ ก็ยังไม่ได้อยากที่จะ เสียกันและกันไปความสัมพันธ์นี้ทั้งคุณและเขายังอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ แต่ก็จะยังมี ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะใช้อารมณ์เอาแต่ใจอยู่นะคะ The Empress เนี่ย นกมองว่า นะ เขาทั้งรักและหลงไหลคุณแหละนะคะในตอนนี้ The Empress กับ The Lover นะคะ ยังไงคุณและเขาอ่ะก็ยังมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะต่อให้เขาเป็นคนที่แบบว่า อาจจะช้าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเหมือนคนที่ยังแบบ ดูไม่จริงจังในความสัมพันธ์เนี้ยนะแต่เขาก็รู้นะว่าคุณอ่ะคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วคุณก็ดีกับเขามาก เขาก็รักคุณแหละในตอนนี้นกมองว่าตัวเขาเองอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองด้วยซ้ำนะคะว่า เขารักเราไหมนะคะอาจจะมองเห็นแค่ความดีของเราก็ได้นะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะนกเชื่อว่า เขาน่าจะรู้ใจตัวเองนะเพราะมันขึ้น The Empress กับ The Lover นะ เขาจะรู้ใจของตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อให้ตอนนี้เหมือนแบบ คาดเดาอนาคตไม่ได้ก็ตามนะคะ ก็แนวโน้มในช่วงเดือนนี้ก็ยังไปกันต่อเนาะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับคนที่ เป็นฝ่ายที่จะต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะ ก็จบคำทำนายไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะยังไงก็ขอให้ ปรับตัวกันได้นะคะในความสัมพันธ์แล้วก็ไปต่อกันได้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปนะคะ